อ้าวโอเค นี่ครับฝั่งตรงข้ามเป็นตะวันแดง นะครับ ส่วนทั้งพี่สิเป็นหอแก้วครับนี่ครับนี่โอ้หอแก้วมุกดาหาร สวัสดีอีกคลิปหนึ่งพี่น้องครับหลังจากที่ออกมาจากตลาดพรเพชร นะครับออกมา จากไอ้ ซื้อของนะครับซื้อว่าสิไปซื้อหัวเผาไปจำจุบ่มีซ้ำได้แต่เครื่องในมันกับหูหมูนะครับบาดนี้ก็เลยมาแวะร้านลูกพี่ครับพี่น้องนี่ อยู่ติดกับหอแก้วมุกดาหารฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นตะวันแดงมุกดาหารจารอยก็เคยมาเฮ็ดงานนำเพิ่นอยู่นี่อยู่ นะครับ นี่ครับซื้อร้านของลูกพี่มันครับร้านเสนอ นะครับนี่ร้านเสนอนะครับ จะได้ก็ได้มาละแวะหาลูกพี่ก่อนนะครับ นี่ครับร้านบรรยากาศชิวๆพี่น้อง โต๊ะตั้งกับโอ้โห บรรยากาศวินเทจชิวๆนะครับซื้อร้านเพิ่นเสนอนะครับพี่น้อง เป็นดนตรีสดได้พี่น้อง นะนี่เพิ่นกำลังสิเอา โต๊ะเอาเก้าอี้ขึ้น นะครับ <coughs> ใส่ละคนอยู่บ่เนาะลูกพี่ขอเนาะไปใส่ละเนาะ ร้าน นั่งชิวนะครับพี่น้องแต่ว่าเล่นดนตรีสดลูกพี่เราเป็น เมื่อกีตาร์ตะกี้เป็นหัวหน้าวงนะครับจานลอยไปอยู่นะเพื่อนเน่เห็นแล้วบัด สวัสดีครับฝรั่ง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยมาหัวแดงเถอะ สวัสดีครับพี่กบ้จักรพัฒน์นะครับ
โอ ครับผมครับผม
ตะกี้เล่นอยู่แต่ว่าแนวกันซื้อวงเพื่อนว่าวงจักรพัฒน์
ครับ
นะครับพี่กบนะครับมื่อนี้ แต่ผ่านมากก็เลยแวะมาเล่นน้ำ
อ๋อ
มาแต่โบราณบ้านเพียงสารคามปุ่นนะโกสุมปุ่นนะ
เอ้ยเนาะ
ไปอยู่กับหมอลำเพชรลำเพิ่น
อืม
พอดีเพิ่น
เอา
พักช่วงไหนพักก็เลยได้มากลับมาบ้าน ปาดโถ บรรยากาศไม่แน่นอนเลยคนหลายบ่ลูกพี่แต่ละมื้อ
ช่วงนี้กำลังหลาย
กำลังมาเนาะ
กำลังมามันสิเบิดหน้าฝนแล้ว
แต่ว่าบัดนี้เบิดฝนแล้ว
แม่น
ยามหนาวบัดนี้คักเลยได้ลูกพี่บัดนี้เอาสนุกเอาบัดนี้
เออแม่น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 
มีหุ่นมีหยังบ่เนี่ย
อะ
มีหุ่นมีหยังวะ
ผู้เดียวนี่แหละ
โว้ยหุ่นน้ำเนี้ยสั่นบ่ได้อยู่น้ำดอกหุ่นซื่อๆไหม
มา มาแม่มาแม่
หุ่นซื่อๆโอ้ยคือดีแต่ว่า หุ่นนั่นจะหุ่นแน่ลูกพี่แม่โอ้ยมันลอยเปิดแต่เหิงซะดิ เปิดได้จักปีจักเดือนแล้วลูกพี่นี่อยู่นี่
ปีเนี่ยเดือนเก้าเมื่อกี้นี่ปีครบปีหนึ่งปีพอดีหนึ่งปีบริบูรณ์
ครับ อยู่ร้านประจำเลยบ่ได้ไปเรียนพับเรียนหยังแล้วซุมื้อนี่
อยู่ลานครับอยู่ลาน
โอ้แต่ว่าของเจ้าของมีก็เลยเรียนของเจ้าของเลย
ครับผมครับผม้
โอ จักชิ้นครับเรียนกันเลย
เดี๋ยวนี้มีอยู่สี่ห้าชิ้น
สี่ชิ้นเนาะ
ครับ สี่ห้าชิ้นมีกลอง
กองก็เป็นกองไฟฟ้าบ่ลูกพี่
ไฟฟ้าเขานี่ล่ะมีเบสมี
กองไฟฟ้ามีเบียดคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดนี่ล่ะ
ลูกพี่อีทผมนี่
ฮะอยู่นำกันนี่ล่ะ
ลูกพี่อีทมา ผมมาอยู่นี่เนาะ
อยู่นำกันนี่ล่ะ
ไอโยสั่นมือสมังอยู่ มือคีย์บอร์ดมือสมังนี่พี่อีท
ครับครับครับ
นี่นะครับอุปกรณ์ เวทีคนกันน้อยๆเป็นลานชิวๆ เปิดแห้งบ่ได้เนาะเอาลานเฮาไปเป็นลานเปิด
เออประมาณนั่งฟังเพลง
เดี๋ยวสิขึ้นมาเล่นน้ำอยู่เมื่อใดว่างๆ
ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลงเก่าๆ80 90
สิมาอุดหนุนสิมานั่งกินเบียร์จักมื้ออยู่
เพื่อชีวิต มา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 เรียนเชิญ
ว่าอยากหุ่นน้ำผู้แล้วนะมันบ่มีเงินนี่แล้วนี่วะ
มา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 
หาเงินหาคำ พอได้หุ้นนะเพิ่นจะได้เปิดร้านแล้วพี่น้องนะเพิ่นเปิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศดี
เปิดร้านกำลังเปิดร้าน
จักโตกว่าอ้ายเนี่ย
น่าจะ20กว่าเกือบ30ได้
เอาตีไปประมาณ30ตัวเนาะ
30 30
ตีไปประมาณ30ตัวร้านเสนอ
ครับผม
เมนูอาหารอร่อย อยู่ตรงข้ามกับตะวันแดงอยู่ฝั่งเดียวกันครับอันหอแก้วมุกดาหาร
ครับผมแมน
ไปมาง่ายสะดวกติดถนนใหญ่เลย
ครับ
นะครับโอ้แน่นอนลูกพี่แล้วก็คนนี่ละคนมุกดาหารเท่านี่ละบ้านยังกับบ้านน้องลม
น้องลมน้องลม
น้องลมน้องลมบ้านบักฝ่ายเมฆะกะ บ้านนาคำน้อย
น้องน้อย ตอนนะครับ
ตะกี้ก็อยู่ร่วมกันเบิดละฝ่ายเมฆะแน่พี่กบพี่อิดนะครับทีมงานตะวันแดงเก่าตะกี้อยู่ร่วมกันเบิดละซุมื้อกะเพิ่นมาเฮ็ดธุรกิจเป็นของเจ้าของ
ครับผม
มื้อละ30ตัวก็ถือว่าโอเคคันเต็มซุมื้อเนาะคุณพี่เนาะ
กับพ่อช่วงนี้ล่ะช่วงนี้กำลังอันนั่นแน่ช่วงเมื่อกี้
โอ้ได้การเลย เสาเขาเจ้าเป็นจังได๋รายปีรายเดือน
รายเดือนรายเดือนรายเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือน
เอ้า ก็สิ คือบ่เหมาเป็นปีแล้วลูกพี่มันอันตรายเด้
ฮะ เพิ่นให้แบบนี้
โอ้มันให้แบบนี้โอ
แบบนั้นไปเลยเป็นราย้เดือนรายเดือนเท่ากันนั่นไป
เดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนเลยเนาะ
เดือนต่อเดือน
แต่ว่ากันส่วนมากร้านอาหารเนี่ยนะเขาเจ้าเช่าเป็นปี
อืม
คันเป็นเดือนมันย่ามเขาเจ้าอยู่ในพื้นที่เขาเจ้าก็สิบอกเขาได้เดือนหน้าย้ายออกเด้อว่าได้บัดนี้
เออก็ว่าจังซั่นล่ะก็ตามนั่นเพิ่นละตามเพิ่นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ว่ายังอีกยาวเพิ่นบ่ได้ขายง่ายดอกที่เพิ่นน่ะ
ตามเขาเจ้า บ่ทันได้ปล่อยง่ายดอกเนาะว่าซั่นเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
ของเฮาล็อกหนึงเนาะประมาณซ้ำนี่มานี่เนาะมองจอดรถจอดลาไปไหนลูกพี่
นี่สองล็อกนะสองล็อกสองล็อกด้วยนี่
สองล็อกบ่นี่
สองล็อกสองล็อกปกติล็อกละ1,500 หน้ากว้างอยู่ประมาณ5-6เมตร
อ๋อ ครับครับ
5เมตรกว่า ก็เลยเอาสองล็อก
ครับมองจอดรถทั้งหลายทั้งหลังกว้างกว้าง
ช่วงนี้กำลังสิเริ่มเข้าได้แต่หน้าฝนนี่จอดบ่ได้แต่นี่ละจอดตามข้างหน้าเฮานี่ล่ะจอดหน้าเฮาแน่จอดอันนี้แน่
อ๋อครับครับ เข้าท่าไว้ให้หุ้นน้ำเลยเด้อเสือมีเงินว่ะ
มามามา มา
เสือมีเงินไม่หุ้นน้ำแน่แต่ว่าบ่ได้อยู่น้ำดอกค่าแต่ไปล่ำ
เออมามามา
หุ้นละกัน
เออเอามาทิมไว้มาทิมไว้
มาทิมหุ้นไว้จัก 30% จังซี่นะ
มาทิมไว้มาทิมไว้มาทิมไว้
พอได้กินเบียร์กินดอกย่ามว่างก็มาเล่นน้ำบัดเนี่ยเพ้อๆผ้าหมอลำแวมาตั้งแต่เอาหมอลำขึ้นห้านเลยสินะ
มามามา เออเอาหมอลำมาขึ้น
ขึ้นป้ายไปทาเลยพบกับหมอลำกันแวมาเล่นทั้งพี่เอางานทั้งมุกงานทั้งมุกดาหารทั้งเขมราฐทั้งอุบลพี่หลายอยู่ในปีนี้
แม่นบ่เออพาเพิ่นมาแวะมากินข้าวนำแหน่
อันเดือนใดก่อนวัดปากเสี่ยงเดือนกุมภาก็มี
อืม
นะครับทั้งมุกดาหารทั้งก็มีทั้งอุบลหลายอยู่ปีนี้
อืม
หมอลำเพชรลำเพื่อน จังหวะโอ้คือเป็นแต่ได้หุ้นแต่เนาะพี่น้องเอ้ยเอาเงินมายืมนะ
มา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 
กูได้มีเงินเอาเงินมายืมนะสิมาหุ้นกับลูกพี่เพิ่นนี่ บรรยากาศเขาท่าเลยบัดนี้แต่ว่าย่ามฝนมันก็ลำบากเนี่ยแต่ว่าเบิดละล่ะย่ามฝน
ครับครับครับ
ตู้ผมสองหน่วยอยู่เฮือนบ่ได้เฮ็ดหยัง สิขายยกชุดในตู้ลำโพงก็ดีแล้วนี่เมื่อนี่สิไป ไล่สดขายอยู่ในชุดตู้ลำโพงชุดอันนี้ที่ ซื้อมาไว้ว่าสิเฮ็ดรถเฮียหน่อยนั่น มันบ่ได้ดูแลแล้ว ก็เลยสิโพสต์ขายให้พี่น้องปองปายเฮาอยู่นี่
อืม
เอาพ่อหมานไปลูกพี่เฮาคันมีโอกาสคันมีทุนสิมาหุ้นน้ำดอกจัก 30% ก็ยังดี
ครับผมครับผม ครับผมครับผมครับผมมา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 
น้องพี่เนาะ แน่นอนแน่นอน หักเพียงกันคือเก่าเฮานะครับ <coughs> มือกีตาร์แห่ง วงจักรพรรดิสมัยก่อนเนี่ยโอ้สุดยอดครับผู้ใดบ่จักพ่อใหญ่กบเนี่ยโอ้ขันโซนผู้ใดไปเที่ยวอันเที่ยวอันตะวันแดงบ่จักพ่อใหญ่กบเนี่ยโอ้สุดยอดเลยล่ะผู้นั้นถือว่าไปบ่ฮอด เฮาไปลุยกันอยู่ใส่ก่อนตะกี้แรกๆขอนแก่นขอนแก่นล่ะไปเชียงรายเนาะ
เชียงรายเชียงรายเชียงราย
เชียงรายสาขาเชียงรายมาขอนแก่น นะครับ ก่อนสิได้ออกมาเฮ็ดธุรกิจเป็นของเจ้าของบัตรนะเอาอยู่ตัวละบัดนี้นี่บั้นปลาย
อืม
แต่ว่ากับบ่ทันถิ่มเด้อ
อะ
กีตาร์บ่ทันถิ่ม
ยังเล่นก็เล่นเล่นเองนี่ล่ะก็เปิดเองเล่นเองเขานี่ล่ะ
ยังเล่นคือเก่า <laughs> นักร้องเจ้าคนลูกพี่
นักร้องก็มีพอดีน้องเขามาซอย
ผู้หญิง
บอผู้ชายตอนนี้ผู้หญิงไงเพิ่งออกไปเขารับงานนอกได้เขาก็เลยนั่นงานนอกหลายตอนนี้
อ๋อครับครับ
ไป
แต่ว่าก็จะมีผู้หญิงเข้ามาเสริมเนาะ
เดี๋ยวค่อยนั่นพอดี
เด็กเสิร์ฟเราประมาณกี่คนเนี่ยร้านเราเนี่ย
จะดูนี่ละ สี่คน
4 คนเนาะเอาอยู่เนาะ 4 คนเอาอยู่
สี่คน สี่คนครับ
เด็กเสิร์ฟ4 คน
อืม เด็กน้อยถึงอันนี่ล่ะอยู่ตะวันแดงเก่าเรานี่ล่ะทีมงานเก่าเขานี่ล่ะมาซอย
ทีมงานเก่าเฮาเนี่ยล่ะบ่โอ้แก้ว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 มาซอยกันว่าซั่นซะ
กับพนักงานเฮา
เอาเดี๋ยวสิหาทุนมาหุ้นน้ำลูกพี่เอ้ยมักน้ำแล้วล่ะบ่มีโอกาสได้เปิดน้ำเขาได้ผมนั่นคันบ่หาหุ้นน้ำอายน้ำไส้เนี่ยแต่ว่าการหาทุนก็ดอกบ่มีทุน
เดี๋ยวจะได้ออกไปเอาของแล้ว
จ้าจ้าเอาโอเคลูกพี่ครับ
โอเคครับผม
แล้วจะในจังหวะมาเล่นกัน
ครับครับครับ
นะครับจังแวครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับผม
บครับพี่กบจักรพัฒน์นะครับนี่สมัยตะกี้เล่นน้ำกันไป จมหัวจมหางน้ำกันหลายล้านแล้วได้ครับพี่กบจนสุดท้ายเพิ่นมาเปิดร้านเพิ่นเอง นะครับ เปิดร้านเองนะครับร้านเสนอนะครับนี่ เป็นร้านนั่งชิวหน่อยๆนะครับโอ้เป็นตะมาหุ่นน้ำเพิ่นจะได้กันมีเงินจะได้ รายการไปได้แล้วพี่ได้แล้วผมลงเมื่อก่อนเด้อ
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมครับเดี๋ยวจะไหนจังว่ากันสิขึ้นมาเหรียญน้ำอยู่ดอก
ปลอดภัยครับผมครับผม
ครับครับ ฝากกินฮอด
มาแวะมากินข้าวด้วยกันในเรื่องมือ
ครับผมฝากกินฮอดพี่อีทน้ำนะ
ครับครับ
เดี๋ยวสิขึ้นมาเหรียญน้ำดอก ครับผม โอ้ห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบายได้พี่น้องบรรยากาศร้านข้างหลังก็เป็นชิวๆเลย นี่นะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋วร้านติดกับหอแก้วมุกดาหารเลยนะครับอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับ สบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องมาแวะเล่นน้ำบ้ายเพิ่นเปิดร้านอยู่นี่นะครับพี่น้องแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม